สัปดาห์นี้กิจกรรมมาใหม่เพียบเลย ใครอยากหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆมาทางนี้ได้เลย
แอปนี้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android และ iOS หรือจะจิ้มลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิป
หลังจากที่น้องๆล็อกอินเข้ามาในเกมแล้วนะคะ เกมมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ การเล่นเกมนี่ต้องใช้เหรียญฟรีอันนี้นะคะ มันจะได้จากในเกมเลยนะคะ เพียงน้องๆล็อกอิน แล้วก็ถ้าเป็น coin ตัวนี้นะคะ ก็เราสามารถนำเหรียญตะกี้มาเล่นเกมตรงนี้นะคะ ที่เป็นกรอบต่างๆ เล่นหลายได้หลายเกมเลย แล้วก็จะได้ coin มา เราก็นำไปแลกเป็นบัตรทรูหรือว่าค่าโทรมือถือได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องๆก็เข้ามาในศูนย์ภารกิจตรงนี้นะคะ มันจะมีเกมให้เล่นหรือภารกิจให้เล่นต่างๆนะคะ แล้วต่อไปนะคะเป็นฮอเพชรนะคะ ทุกคนนำเพชรนะคะ ไปแลกเป็นเงินจริงๆเลยนะ ก็น้องๆสามารถคลิกตรงนี้นะคะ การซื้อขายเพชรที่เป็นรูปคนตรงนี้นะคะ ถ้าน้องๆมี สิบ เพชรน้องๆจะได้ หนึ่ง บาทนะคะ น้องๆก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็นำไปแลกกับแอดมินตรงนี้นะคะ วิธีการนำ coin ไปแลกเป็นบัตรทรูนะคะ น้องๆก็กดที่รูปกระปุกตรงนี้เลยเข้าไปนะคะ ตรงรูปนิ้วชี้ พอเข้ามาหน้าระบบแรกนะคะ ก็ให้คลิกที่แลกบัตร True Money นะคะ แล้วก็เลือกแลกบัตรตามที่เราต้องการได้ จากนั้นรอหนึ่งวันนะคะ บัตรก็เข้าแล้วนะคะ จากนั้นกดที่คำว่าบันทึกนะคะ แล้วก็ก๊อปรหัสบัตรที่ได้มานะคะ เปิดเว็บเติมเกม คลิกที่ True Money นะคะ แล้วก็วางรหัสบัตรลงไปนะคะ เพียงแค่นี้น้องๆก็ได้เพชรฟรีไปใช้แบบฟรีๆกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่จะมาบอกของฟรีให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ว่ากิจกรรมสายฟรีเนี่ยต้องรับอะไรกันบ้างในช่วงวันสงกรานต์นี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะทุกคน รับฟรีคาตานะอันนี้เลยนะคะ เป็นคาตานะน้ำเชษศาสตร์นะคะ ถือหน้าล็อบบี้ได้นะคะ ทุกคน สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ เออ เพียงแค่เราเล่น แป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวหาไม่เจอ เพียงแค่เราเล่นอันนี้นะ อ่า เล่นครบหนึ่งเกมป่ะ เออ อันนี้ เล่นหนึ่งเกมมันก็จะรับโทเค็นเป็ดน้อยอันนี้นะคะ เป็นโทเค็นปาร์ตี้ชายหาด แค่เล่นหนึ่งเกมเท่านั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนถึงสิบหกเมษายนนะคะ เราก็เล่นวันละหนึ่งเกม แล้วก็ได้หนึ่งโทเค็นเนาะ เก้า ไปถึงวันที่สิบหกนะคะ มันก็จะสามารถ รับคาตานะอันนี้นะคะ เอาโทเค็น ชายหาดอันนี้นะคะ มาแลกห้าอันนะคะ ก็จะได้คาตานะฟรีอันนี้เลย เป็นคาตานะน้ำเทศาสตร์นะคะ ดู นี่เท่มากเลย สวยมากๆนะคะสำหรับสายฟรีนะคะ ใครยังไม่มีคาตานะเนี่ยก็คือว่าเล่นกิจกรรมนี้ก็ได้คาตานะไปเลยฟรีๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ด้วย แจกเสื้อ Red Light แบบของฟรีนะคะทุกคน เป็น Red Light แบบใหม่ใน Free Fire นะคะ ก็คือเป็นแจ็คเก็ตหนังอย่างนี้เนาะ อืม แต่ก็ไม่ค่อยสวยนะ แต่พี่ว่าก็ของฟรีนะ ก็รับรับไปเถอะ มันเอามาแจกนี่ ประมาณนี้ สวยไหมเนี่ย เหมือนแบบนักแข่งรถมากกว่า เออ เป็น Red Light สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นซ่อนเกาะด้วย ก็มันเริ่มวันที่สงกรานต์นี้พอดีเลย สิบสาม เมษายนถึง สิบหก เมษายนนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาเล่นช่วงวันสงกรานต์นี้ก็ได้รับไปเลยนะ สังหารศัตรู ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะคะ ก็ได้ไปเลย แล้วก็มีการแจกโปรไฟล์นะคะ อันนี้เริ่มตั้งแต่ หก แล้ว แจกตั๋ว ไดมอนด์ แล้วก็โปรไฟล์ แล้วก็รูปโปรไฟล์นะคะ สำหรับคนที่เล่นเกมตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนะคะ มันแจกยับเลยนะ ได้ skin ฟาร์มานห้าสิบ วันนะคะ ก็สะสมโทเค็น อันนี้โทเค็นปืนฉีดน้ำ แล้วก็เล่นครบ หกสิบ นาทีก็ได้รับ skin ปืนปลาฉลาม กระจอกกระจอกไปนะ <laughs> แล้วมีอะไรอีกที่ของฟรี เอ่อ ดูกิจกรรมมันได้นะ อันนี้มันจะมีปฏิทินบอกเนาะ แล้วก็มีวันที่ สิบ เมษายนถึง สิบหก เมษายนมันแจก skin ปืนสองควงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าแจกแบบสุ่มก็ไม่รู้นะอันนี้ อืม แล้วก็มันมีไอ้นี่กิจกรรมเชิญเพื่อนนะคะ ชวนเพื่อนรับฟรี เตรียมรับเพชรอะไรแบบนี้ มีสิทธิ์ลุ้นรับเพชร สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรด้วยนะคะ ทุกคนตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนถึง สิบเอ็ด เมษายนเลย ถ้าเกิดใครมีแอคไก่ก็สามารถเชิญเพื่อนกลับมาได้นะคะทุกคน สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สุ่มเปอร์เซ็นต์ร้านค้าลดราคาก็มาสุ่มด้วยนะ เผื่อได้เยอะก็ซื้อตั๋วอะไรพวกนี้นะคะ แต่ของไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ